โอเคครับก็ครับสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel ครับวันนี้ผมจะมาพูด กับชาลีชาลี นะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะไปรับชมกันเลย วันนี้ผมก็จะมาถามเรื่องเกี่ยวกับชาลีชาลีครับ ผมจะถาม ชาลีชาลี ตอนนี้คุณ อยู่ คุณกดไลค์ให้ผมไหม เรามาดูกันนะมันตอบ yes ว่า no อ้าวเขาบอกว่าไม่ครับ โอเคถามต่อ ชาลีชาลี ตอนนี้คุณตายหรือยัง เอ้าทำไมเขาบอกว่ายังไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวถามชาลีชาลีมีพ่อกับแม่ไหม
<laughs> ลมเย็น
ชาลีชาลีเป็นเด็กกำพร้าเหรอครับ ชาลีชาลีชอบ ผมไหม
<laughs> เมากัญชาอยู่นั่นเราเป็นประจำ
เขาชอบผมนะครับ ชาลีชาลีติดตามผมหรือยังกด subscribe ให้ผมหรือยัง
ไม่ละนะ <laughs> ไม่ละนะ
โอ้ยเฮียโฆษณา
ไม่ละนะ
ถ้าพี่ยังไม่มีใคร
อะไรวะ
ยังมีหนูอยู่ตรงนี้นะคะ
What ยัง นี่ครับนี่ครับ อ๋อกดไลค์อ่ะขอบคุณครับชาลีชาลีที่กดไลค์ให้ผมแล้วผมก็จะหาคำถามต่อไปครับชาลีชาลี เคยชอบผู้หญิงไหมครับ เฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่ได้เปิดไมค์ชาลีชาลี คุณเคยชอบผู้หญิงไหมครับ อ๋อเขาตอบว่าไม่ครับ ก็ถามต่อไปครับ ชาลีชาลีเป็นตุ๊ดไหม เขาอาจจะเป็นอิซิตุ๊ดก็ได้ ก็ไม่รู้นะครับ เขาเป็นตุ๊ดจริงๆครับไอ้ห่ามึงตุ๊ดอ่ะ ชาลีชาลี เธอเป็นสาวประเภทสองไหมครับ
โคตรคูล
อ้าวเขาบอกว่าไม่ครับ ชาลีชาลี ชอบกินน้ำไหมไอ้เหี้ยกูหากินน้ำก็หามไปเถอะ ชาลีชาลีพ่อแม่มึงตายใช่ไหม คำถามนี้โคตรรุนแรงนะ ชาลีชาลี ชอบตุ๊ดไหม เราต้องถาม ชาลีชาลี ชอบดูกางเกงในผู้หญิงไหมไอ้เหี้ยมึงหากูหามึงคำถามแม่งโคตรกวนตีนอ่ะโอ้ไม่เป็นไรแล้วชาลีชาลีกูหาแค่นี้ให้มึงอ่ะมึงรู้ชอบดูกางเกงในผู้หญิง
อาหารจีนอร่อยง่ายได้รสญี่ปุ่นแท้ มึง มึงทักผิดหรือเปล่า
ชาลีชาลีกลัว jump scare ไหมครับ มีคำถามเนี่ย
อาบัง
อ๋อมึงกลัว jump scare นะครับ ชาลีชาลี
เฮ้ย
อายุ เท่ากับผมไหมครับ
ที่สุด
ไอ้เหี้ย กูตกใจอายุเท่าผมไหมไอ้สัตว์แม่งกูตกใจไอ้เหี้ยไอ้ชาลี กูจะไม่เล่นกับมึงละไอ้สัตว์
อะไร
กูตกใจ jump scare โง่ไอ้สัตว์ เหี้ย โอ้ยคนดูโฆษณาแป๊บ ชาลีชาลีเท่ากับผมไหมครับผมแม่งตกใจเลยสัตว์เอ้ย
พี่แรงเชียว
เอาล่ะ ก็เป็นกันไปบ้างผู้ชมครับก็อย่าลืมกระซิบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมแม่งผมมันดูไม่ไหวแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กูตกใจเลยไอ้สัตว์